หน่วยปฏิบัติการโดรนของยูเครนส่งโดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันในคัสโซโวประเทศรัสเซีย และโจมตีคลังอาวุธของรัสเซียในพื้นที่ยึดครองชั่วคราว สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ในช่วงเช้ามืดของวันนี้ยูเครนได้ส่งฝูงโดรนคามิกาเซ่เข้าไปทำการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซีย ที่อยู่ในเมืองคัสโซโว จังหวัดนิชนีนอฟโกรอดประเทศรัสเซีย โดรนได้ถูกปล่อยออกจากฐานปล่อยโดรนในยูเครนมันพุ่งทะยานผ่านหลายเมืองไปยังนิชนีนอฟโกรอด ทีมต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียก็ได้มีความพยายามในการที่จะยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของยูเครน โดรนจำนวนหนึ่งสามารถบุกฝ่าทีมต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียไปได้ และมันบินเข้าไปภายในโรงกลั่นน้ำมันคัสโซโว จากนั้นโดรนก็เลือกเป้าหมายและทิ้งตัวเข้าใส่เป้าหมายภายในโรงกลั่นน้ำมัน การโจมตีดังกล่าวส่งผลให้เกิดไฟลุกไหม้ภายในโรงกลั่นน้ำมัน ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่า แก๊สถูกปลดปล่อยจากการที่ถูกโดรนคามิกาเซ่ทิ้งตัวเข้าใส่ ภายในโรงกลั่นน้ำมันในเครือบริษัทลุกกอย ก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่ถูกสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรด้านพลังงานครับ ก็จะมีลุกกอย และโรสเนฟ บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ในรัสเซีย สำหรับสหรัฐอเมริกานั้นมีการคว่ำบาตรด้านพลังงานต่อรัสเซีย คือการไม่ซื้อพลังงานจากรัสเซีย แต่สำหรับยูเครนการคว่ำบาตรระยะไกล คือการใช้โดรนคามิกาเซ่ทำการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียจากระยะไกล เวลานี้ไฟกำลังลุกไหม้ภายในโรงกลั่นน้ำมันคัสโซโวครับ คาดว่าหน่วยดับเพลิงของรัสเซียและหน่วยที่เกี่ยวข้องคงกำลังมีความพยายามในการควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หน่วยปฏิบัติการโดรนของยูเครนยังคงเดินหน้าและเพิ่มจำนวนสำหรับการใช้โดรนคามิกาเซ่ระยะไกล โจมตีพื้นที่เป้าหมายที่สำคัญทางทหารและแหล่งสนับสนุนกองทัพรัสเซีย โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนฝูงหนึ่งได้พุ่งทะยานไปยังพื้นที่เมืองลิเปสประเทศรัสเซีย สัญญาณแจ้งเตือนไปทางอากาศส่งเสียงดังแจ้งเตือนประชาชนในเมืองลิเปสให้รับรู้ว่ามีการโจมตีทางอากาศเกิดขึ้น จากนั้นทีมต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียพยายามที่จะยิงสกัดกั้นโดรน มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นในลิเปส เสียงระเบิดที่เกิดขึ้นอาจจะมีสาเหตุมาจากการที่ทีมต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียสามารถยิงสกัดกั้นโดรนไว้ได้ หรือไม่ก็โดรนสามารถ บุกฝ่าทีมต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียเข้าไปทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายบางอย่างในลิเปสก็เป็นไปได้เช่นกัน ยังไม่มีการรายงานผลกระทบที่เกิดขึ้น แต่ว่าทีมต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียได้ผนึกกำลังกันรัวปืนสกัดกั้นโดรนของยูเครน และนอกจากนี้มีรายงานด้วยครับว่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ สาม และ สี่ พฤศจิกายน สองพั พันยี่สิบห้า ยูเครนได้ทำการโจมตีคลังอาวุธของกองทัพรัสเซียในพื้นที่ยึดครองชั่วคราว เขตจังหวัดลูฮัน การโจมตีเกิดขึ้นบริเวณหมู่บ้านโดฟชังค์ ไม่มีการรายงานว่ายูเครนได้ทำการโจมตีพื้นที่ตรงนี้ด้วยอาวุธชนิดใด แต่หลังจากที่ทหารยูเครนได้ทำการโจมตีด้วยความแม่นยำแล้ว ก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้เกิดการระเบิดอย่างต่อเนื่องครับ ตามการรายงานได้ระบุว่าพื้นที่ที่ถูกโจมตีนั้นเป็นคลังอาวุธของกองทัพรัสเซีย ที่ได้นำเอาไปเก็บเอาไปกองเอาไปรวบรวมไว้ภายในโกดังแห่งหนึ่งภายในโดฟชังค์ เพื่อเตรียมการที่จะจัดส่งไปให้ทหารที่อยู่แนวหน้า สำหรับอาวุธชนิดต่างๆ กระสุนปืนใหญ่ลูกระเบิดที่เกิดการระเบิดอย่างต่อเนื่องนั้นคงจะทำอะไรไม่ได้ครับ ก็คงจะต้อง มีการปล่อยให้มันระเบิดไปจนกว่ามันจะยุติด้วยตัวของมันเอง คือปล่อยให้มันระเบิดไปจนหมดก่อน จากนั้นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่อยเดินทางเข้าไปตรวจสอบครับ เพื่อทำการเคลียร์พื้นที่ต่อไป นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาและในเช้ามืดของวันนี้ สี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ